ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทา เนนะภวัน ตา ภูชิตา สุทธิกโรนเตทะวิหารมันทะเร เทราจะมัญชา นวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปตี อุปาสกาคามาจะเทสะ นิคตา นิคมาจะอิสรา สัปปานะ ภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตา อัทโวปปาติกา นายานิกังกัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิ ทุกขสะกะโรนตุ สังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะบุครา สังโฆโหตุสมโควะอัต ทายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปา ปุเนยยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนธัมมาทารังปเวชันโต กาเรเทโวปวสตุ วัตถิ ภาวายะสัตตานังสมิทธัง เนตุเมทะนิงมาตาปิตา จะอันตราชัง นิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยา โลกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพ เทวนุ โมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภ วา Bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาสวด ในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ